สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธนบดีดูดวงนะครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับ เรื่องของการ พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะครับ ครับ ในคลิปนี้นะครับนะจะเป็นคลิปที่ จะมาดูในเรื่องของเหตุการณ์หรือพลังงาน ที่จะมีผลกระทบหรือจะเกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะว่าจะมีเหตุการณ์หรือพลังงานอะไรที่จะมาเกิดกับท่านหรือมีผลกระทบ กับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ การดูนี้เป็นการดูในภาพรวมพลังงานรวมนะครับนะ ไม่ได้เป็นการดูเฉพาะเจาะจงของดวงผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับนะเพราะว่าหน้าไพ่พลังงานที่เกิดขึ้นมานะครับ อาจจะเกิดขึ้นกับบางท่าน หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับบางท่านก็ได้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้าพเจ้าขออนุญาตครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์วิชาไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลทุกทุกท่านนะครับนะขออนุญาตองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านนะครับนะ องค์เทพพรหมเทวดามหาองค์มหาเทพมาทีวีนะครับมาทุกทุกท่านนะครับนะในการอนุญาตเปิดดวงชะตาชีวิตของทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเนี่ย ว่าในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีเหตุการณ์หรือพลังงานอะไรนะครับนะที่จะเกิดขึ้นหรือมีผลกระทบ กับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้บ้างนะครับเนี่ย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังจักรวาล องค์เทพพรหมเทวดา ได้โปรดบอกให้ให้ได้ทราบด้วยนะครับเนี่ย ว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเกิดเหตุการณ์หรือมีพลังงานใด ที่เกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้บ้างครับ ขอหยิบไพ่ หนึ่งใบนะครับนะหนึ่งใบเพื่อเป็นการดูพลังงานหลักนะครับนะหรือเหตุการณ์หลักที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับนะ ขอหยิบไพ่หนึ่งใบ นะครับ แล้วผมจะขอใช้ไพ่คำนะครับนั่นเป็นไพ่ เปิดพลังงานขยายนะครับจำนวนสามใบนะครับขยายพลังงานหลักนะครับหรือเหตุการณ์หลักที่จะเกิดขึ้นนะครับ ขออนุญาตใช้ไพ่คำ จำนวนสามใบเพื่อเป็นไพ่ขยาย ดูว่าพลังงานหรือเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ ขอ หยิบไพ่คำจำนวนสามใบเพื่อเป็น ไพ่ขยายนะครับ ขอหยิบไพ่ขอหยิบไพ่คำสามใบนะครับเพื่อเป็นไพ่ขยายพลังงานนะครับหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น กับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ สามใบไพ่คำ สอง สาม อันนี้คือพลังงานหลักนะครับนะหรือเหตุการณ์หลักที่จะเกิดขึ้นนะครับนะแต่ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ ส่วนนี้เป็นไพ่ขยาย เมื่อดูจากไพ่หลักนะครับนะ ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เดมเพลเลอร์นะครับนะ ก็คือมันจะมีท่านอาจจะได้ไปเจอกับ ผู้ที่มีอำนาจมากนะครับนะในสายงานของท่านก็ดีหรือว่า ใน สายงานที่หรือภารกิจท่านต้องมีความเกี่ยวข้องนะครับนะ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะอาจจะเป็นหัวหน้างานก็ดีหรืออาจจะเป็นตัวท่านก็ได้นะที่ท่านอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลักษณะเป็นลักษณะเป็นผู้ปกครองและเป็นผู้นำนะครับหรือเป็นผู้บังคับบัญชานะครับนะมีท่านมีในเรื่องของพลังมีอำนาจ ในการปกครองในการบังคับบัญชาในการในการควบคุมในการสั่งการได้นะครับนะครับถ้าเป็นตัวท่านนะครับนะแต่ถ้า ไม่ได้เป็นตัวท่านนะครับอาจจะหมายถึงหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาของท่านนะครับนะ อันนี้คือพลังงานหลักนะครับนะที่จะกระทบกับตัวท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ แต่คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองก็ดี หรือว่าจะเป็น ผู้บังคับบัญชาหรือว่าหัวหน้าของท่านก็ดีนะครับนะอันนี้ว่า พอมาดูเรื่องของไพ่ขยายปั๊บเนี่ย มันก็จะมีในลักษณะที่แบบว่า ว่าถ้ามีการสมมุติว่าถ้าเกิดถ้ามีการคัดเลือก ผู้ที่ ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ หรือว่ามีการพิจารณาเรื่องของการปรับปรับ ปรับขั้นปรับชั้นให้ขึ้น ปรับหน้าที่ให้สูงขึ้นนะครับนะ มันก็อาจจะมีลักษณะว่าถ้าท่านใดที่มีความหวังไว้ว่าจะได้อยู่นะครับ ท่านอาจจะมีความเสียใจนะครับนะอาจจะผิดหวังอาจจะเกิดความผิดหวังขึ้นได้นะครับนะแล้วก็มันอาจจะมีการเกิดจากการทรยศอะไรพวกนี้นะหรือมีการหักหลังกันขึ้นมาได้นะครับเนี่ย นะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรอำนาจตรงนี้นะครับนะแล้วก็ แล้วการกระทำนั้นเนี่ยบางครั้งบางบางครั้งบางคราวนะครับก็คนที่ทำที่ทำตรงนั้นก็อาจจะ อาจจะมีการคิดสั้นหรือว่าอาจจะสิ้นคิดเกิดความสิ้นคิดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เป็นไปได้นะครับนะหรือแม้แต่ว่าถ้าเป็นตัวของตัวท่านเองที่ว่า <coughs> อยู่ในตำแหน่งเป็นผู้มีอำนาจอยู่แล้วนะครับนะก็ให้ท่านระมัดระวังนิดนึง ในเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามแต่นะครับนะให้ท่านใช้ปัญญานะครับมีสมาธิใช้ปัญญาคิดไตร่ตรองให้รอบคอบให้ดีเพราะว่าถ้าเมื่อท่านไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ใช้ปัญญาสติปัญญาแล้วก็ความรู้ในการตัดสินใจพิจารณาแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเกิดความเสียใจก็ได้ขึ้นมาได้แล้วก็อาจจะทำไปสู่ว่าอาจจะท่านอาจจะโดนเรื่องของการทรยศหักหลังได้นะครับเนี่ย และอาจท่านอาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่าเออที่ทำไป คิดสั้นไปหน่อยหรือว่าอาจจะคิดไม่รอบคอบนะครับ นะครับนะอันนี้ในกรณีที่ว่าถ้าท่านเป็นผู้มีตำแหน่งผู้มีอำนาจอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าท่านที่ว่าเป็นลูกน้องครับนะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ก็ท่านก็ ระมัดระวังนิดนึงก็ผู้บังคับบัญชาท่านหรือหรือว่าหัวหน้างานท่านนะครับอาจจะ ในเรื่องของการตัดสินใจของเขาในบางอย่างบางเรื่องนะครับในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตัวท่านได้ทำให้ท่านเสียใจก็ได้หรือว่า <coughs> หรือว่าที่ท่านคุยกับหัวหน้างานไว้คุยกับหัวหน้าท่านไว้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะ เหมือนกับว่าเหมือนท่านถูกหักหลังถูกอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะอืมก็เป็นในลักษณะนี้นะครับนะ ในของพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะอ่าอันนี้คือเป็นพลังงานที่จะเกิดกับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับเนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าที่เปิดตรงนี้เป็นรูปแบบของพลังงานรวมนะครับนะอาจจะเกิดกับบางท่าน หรืออาจจะไม่เกิดกับบางท่านก็ได้นะครับเนี่ยมันไม่ใช่การดูดวงเฉพาะอะไรเจาะจงเฉพาะรายบุคคลนะครับนะ นะครับเนี่ยก็ท่านดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับเนี่ยว่าดูว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยว่าถ้ามีกระแสพลังงานมาในลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยก็ท่านก็จะได้เตรียม รับมือไว้ได้นะครับนะแต่ถ้ามันไม่มี มันถ้ามันไม่มีกระแสพลังงานมาในลักษณะนี้นะก็ท่านก็ ปล่อยผ่านไปได้เลยแสดงว่าพลังงานนี้จะไม่กระทบกับตัวท่านละนะครับนะเพราะตัวนี้มันเป็นการเปิดไพ่แบบในลักษณะดูพลังงานรวมนะครับนะครับ อ่า ส่วนท่านใดที่ต้องการอยากจะรู้เรื่องดวงส่วนตัวของท่านจริงๆนะครับนะก็สามารถดูดวงพื้นฐานดวงได้ดูดวงประจำปีได้นะครับว่าดูดวงเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภได้หรือดูดวงเฉพาะเรื่องของปัญหาเฉพาะเรื่องได้นะครับนะท่านก็สามารถติดต่อนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับนะ ทางช่องทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับนะแอทธนบดีสองหกนะครับนะสามารถติดต่อสอบถามได้จะมีค่าบริการนะครับนะในการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะมี มีความสำเร็จมีความสมหวังมีความสุขแล้วก็มีแล้วก็โชคดีนะครับนะในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากทุกท่านได้กดติดตามนะกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมครับขอบพระคุณมากครับผมครับ